ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมาแจกตัวเกมนะผมวันนี้เปิดคลิปแบบเท่ๆไปเลยอะไรเงี้ย ก็ตัวเกมนี้ก็จะเป็นตัวเกมทดแทนไปตอนนั้นนะที่พี่บอก V1 อะไรสายสตอรี่อะแม่งลิงก์มันโหลดไม่ได้เฉยเลยบอกละช่วงนี้แบบลิงก์มันเป็นไรไม่ค่อยรู้นะ ก็ประมาณนี้นะครับตัวเกมนี้ V2 นะครับลื่นๆกันไปเลย นี่นะครับก็จะลง FOV นะครับผมสมัยที่พี่ยังเล่นมอร์แกนนั่นแหละก็จะเป็น FOV แนะนำให้ประมาณสัก90นะแต่เมื่อกี้พี่ตั้งเกินไปหน่อย นี่นะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นเนี่ยปรับเหมือนเดิมอะก็ ปรับเวลานี่ อะไรประมาณนี้แต่พี่ยังไม่ชอบอ่ะ อะไรประมาณนี้นะผมก็อันนี้ก็เป็น FPS เพิ่มอะไรไปเนี่ยกดไป แล้วแต่คนจะกดอะ อะไรประมาณนี้ครับผมก็มีรีเชดที่ลืมลงไปให้นะ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูพี่เล่นกันเลยดีกว่ามันจะแบบตึงมันจะโหดขนาดไหนนะและอีกอย่างหนึ่งนะคือช่วงนี้ไม่รู้นะว่า YouTube เป็นอะไรนะ ช่วงนี้คือยอดวิวตกมากยอดวิวพี่ตกอย่างแบบตกวูบเลยอะพี่พูดจริงๆเลยนะ คือตกจัดเลย เฮ้ย มันใช่เหรอวะ อุ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะมันยังตีไม่ทันโดนเลยนะเห็นไหม อะไรประมาณนี้แหละครับผมตัวเกมนี้ก็ FPS สูงด้วยเห็นไหมนี่ประมาณนี้ แต่เมื่อกี้แม่งพี่งงจริงเลยมันยังตีไม่ทันโดนเลยนะแม่งแบบเลือดยุบแบบวูบวูบไปเลย ประมาณนี้ครับผมก็ไปเจอกันใหม่ครับคุณดูไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและรักทุกคนนะครับ จุ๊ม